สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไผ่ ดาวดินเผย บิ๊กตู่ไม่ออก เตรียมยกระดับการเคลื่อนไหว จ่อลงถนนมิตรภาพ ไผ่ ดาวดินหรือนายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษา เผย บิ๊กตู่ไม่ออก เตรียมยกระดับการเคลื่อนไหว กลุ่มผู้ชุมนุมจ่อลงถนนมิตรภาพที่ศูนย์อาหารและบริการ 1 คอมเพล็กซ์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กลุ่มดาวดิน และกลุ่มขอนแก่นพอกันที จัดชุมนุมภายใต้ชื่อ ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่า โทรโข่งนี้เป็นของประชาชนทุกคนโดยมีนายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษา หรือไผ่ ดาวดิน และกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมในกรุงเทพมหานคร ซึ่งถูกจับกุมและถูกปล่อยตัวออกมาอีก 6 คน คือนายวันชัยสุธงสา นายไดโนะซาโตะไดโน นายมุสิกผิวอ่อน นายกิติภูมิทะสา นายทรงพลสนธิรักษ์ และนายปวริศแย้มยิ่งโดยมีการสับเปลี่ยนกันเล่าประสบการณ์ขณะที่ถูกคุมขัง พร้อมกับจัดกิจกรรมนั่งร้องเพลงชาติ และสิ้นสุดเวลา 21:30 น.ท่ามกลางการรักษาความสงบเรียบร้อยของรปภ.มหาวิทยาลัยขอนแก่น และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นนายจตุภัทร์กล่าวถึงการชุมนุมในครั้งนี้ว่าเป็นการจัดกิจกรรมราษฎรเรียน เนื่องจากว่าช่วงนี้น้องๆนักเรียนกำลังจะสอบ จึงจัดพื้นที่เป็นพื้นที่ราษฎรเรียน โดยให้น้องๆมานั่งอ่านหนังสือเตรียมสอบ เพียงแค่มานั่งฟังคำปราศัย มานั่งอ่านหนังสือ ก็เป็นการเข้าร่วมกับอุดมการณ์3ข้อ ในการไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ร่างรัฐธรรมนูญใหม่และปฏิรูปสถาบันแม้เราไม่มีเวที แต่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ใช้โทรโข่งพูดปราศัย ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า ราษฎรทั้งหลายพึงรู้ไว้เถิดว่า โทรโข่งนี้เป็นของราษฎร ปัญหาต่างๆจะถูกพูดถึง โดยจะใช้โมเดลของราชประสงค์ เพราะขณะนี้ม็อบแกนนอนมาแรง และใช้ได้ดีทุกคนแฮปปี้ จึงจัดที่ขอนแก่น สำหรับการยกระดับปิดถนนมิตรภาพ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขนาดนายกรัฐมนตรียังไม่ลาออก การเคลื่อนไหวก็มีการยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเพิ่มขึ้นมากอีก รอดูแล้วกันต่อไป ว่าจะปิดหรือไม่ปิดถนนมิตรภาพส่วนการประชุมวิสามัญนั้น เห็นเรื่องราวต่างๆมากมาย ไม่เป็นที่น่าพอใจ เราเห็นวิธีคิด ทำให้ชัดเจนแล้วว่า สว.เป็นปัญหาของสังคมไทยจริงๆ สว.เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ สว.เป็นอุปสรรคกับการแก้ไขปัญหา ระบบรัฐสภาใช้ไม่ได้ ในขณะที่ประธานสภาก็ไม่พูดเรื่องการปฏิรูปสถาบัน ทั้งที่เป็นเรื่องที่ควรต้องพูดในสภามากที่สุด จึงคิดว่ากลไกรัฐสภายังมีปัญหา ฉะนั้นคณะราษฎรที่เคลื่อนไหวอยู่ คาดหวังกับราษฎรมากว่า ราษฎรต้องออกมาเคลื่อนไหว ออกมาเรียกร้อง ตราบใดที่กลไกรัฐสภาไม่เปลี่ยนแปลง หรือไม่ยกเลิก สว 250 คนนี้มีปัญหาแน่ ส่วนการออกหมายเรียกกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการชุมนุมที่หน้าสถานทูตเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 นั้น ตนมองว่าประเทศนี้ไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ทำไมกลุ่มหนึ่งทำได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งทำไม่ได้ ซึ่งกลุ่มเรามีแต่คดีอย่างเดียว รถห้องน้ำ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็ไม่มีให้ อย่างนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า เรานั้นคือราษฎรของจริง ส่วนอีกฝั่งคือราษฎรัฐหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ